E-Class คือเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ ตัวท็อปสุด AMG ที่เรียกว่ามากี่คัน ก็ไปเร็วทุกคันนะคะ การใช้ Material เนี่ยเขาเลือกแบบพรีเมียมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หนังพรีเมียม Nappa ของ Mercedes-Benz เนี่ยในการทำเบาะทั้งตัว จะจับไปเนี่ยโอ้โห เป็นหนังเนียนๆ นุ่มๆ เป็นหนัง Nappa ที่อันเดียวกับที่เขาใช้ทำพวงมาลัยเลย แต่เอามาทำเบาะทั้งตัวเลย แล้วมีการเย็บด้ายสีขาวทำ pattern ที่แบบล้ำมากๆเอาไว้นะคะ รถจะทำงานคำนวณเองว่า ที่จอดนี้พอสำหรับเราหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าที่จอดพอเมื่อไหร่นะคะ มันก็จะส่งสัญญาณให้เรา แล้วก็จะกดปุ่มจอดนะคะ มันก็จะทำการเลี้ยวรถฉุบฉับฉุบฉับนะคะ เข้าซองแบบอัตโนมัติเลย สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกๆ คนเลยค่ะ วันนี้ค่ะ เน้งทีดาวหวังดำรงเวช CEO ของ Benz Motor Mall พาทุกคนมาพบกับรถเข้าใหม่แบบสดๆ ร้อนๆ นะคะ กับ E-Class คือเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ ตัวท็อปสุด AMG ที่เรียกว่ามากี่คัน ก็ไปเร็วทุกคันนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่พิมพ์นิยมจริงๆ ใช้ได้ในหลายๆไลฟ์สไตล์ด้วยกันแถมยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ อีกด้วย คันนี้เนี่ยมาพร้อมชุดแต่ง AMG Sport Package นะคะ แบบเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง สเกิร์ตข้างทำให้ตัวรถที่ดีไซน์ดู luxury มาก ๆ อยู่แล้วเนี่ย ดู up ดู luxury ดูเต็มนะคะ ขึ้นไปอีกหนึ่ง step นะคะ รวมทั้งสิ่งที่เนงชอบมากเลยก็คือดีไซน์นะคะ ด้านหน้านะคะ ที่เป็นหน้ากระจังแบบโครเมียมทำให้เขายิ่งดูหรูหราแล้วก็ดู clean มาก ๆ ตัวล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็ก AMG นะคะ ขอบ 20 นิ้ว ลาย 5 ก้านค่ะ เป็นแบบชุดแต่งที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Caliper Brake ที่เป็นโลโก้ Mercedes-Benz อีกด้วย มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวรถเนี่ยดูกว้างขวางใหญ่โตนะคะมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ว่า Mercedes-Benz ผลิตรถออกมากี่รุ่นเนี่ยเขาก็จะมักจะเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย E-Class W213 ก็ยังเป็น E-Class ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งก็ยังเป็นโฉม W213 อยู่นั่นเอง ไปดูฝาท้ายกันค่ะ ด้านท้ายนะคะที่มีเส้นสายที่ดูทั้งหรูหราแล้วก็สปอร์ตโฉบเฉี่ยวในเวลาเดียวกัน เมื่อเราเปิดฝาท้ายขึ้นมาเนี่ยก็จะมีพื้นที่ใส่ของที่เรียกได้ว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ใส่ของจะมากกว่าตัว 300e ตัว 350e เพราะว่าไม่ต้องเสียพื้นที่ให้กับตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั่นเอง ก็เลยใส่ของได้แบบเต็มๆเลยนะคะ และถ้าหากใครอยากจะให้ใส่ของมากกว่านั้นอีก เราสามารถที่จะนี่เลยค่ะ ปลดสลักที่อยู่ทางด้านหลังรถ และพับเบาะลงไปยาวๆ ใส่ของเข้าไปยาวๆ ถึงหลังคนขับเลยทีเดียว ออปชันดีๆนะคะ อย่างฝาท้ายไฟฟ้า หรือจะเป็นการถือกุญแจไว้ แล้วก็เตะฝาท้ายแบบเปิดปิดก็สามารถที่จะทำได้ง่าย ๆนะคะ แต่นี่ยังไม่ได้ถือกุญแจไว้นะคะ ก็เลยจะเป็นการโชว์แบบกดปุ่มไปก่อนเลย ส่วนภายในค่ะ คือไฮไลท์มาก ๆ ของ W213 ทั้งเส้นสายที่หรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ไปดูกันเลยค่ะ เข้าออกรถนะคะ ตัวนี้เราใช้ออปชัน Keyless Go ได้เลย เปิดออกมาได้ง่ายๆ เพียงกุญแจอยู่ในกระเป๋าเรานะคะ ภายในคันนี้เป็นสีดำที่ดูแบบหล่อเข้มแล้วลงตัวมากๆนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าเฮ้ยมันจะดูดำไปหมดหรือเปล่า ทุกคนคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ Ambient Light 64 สี ไม่พอนะ ยังสามารถที่จะเลือกธีม เลือกอะไรการปรับเปลี่ยนอะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเฮ้ยวันนี้อยากได้อารมณ์สีเขียวได้ไหมได้ วันนี้อยากได้อารมณ์สีม่วงได้ไหมได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราปรับเป็นสีม่วงนะ เป็นสีน้ำเงินไว้รอละ เดี๋ยวเราไปดูข้างในพร้อมๆกันค่ะ เข้ามาในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห ทุกคนจะเห็นเลยว่าดีไซน์ที่มันโอบอุ้มทั้งหมดนะคะ มันดูหรูเลิศมากจริง แต่ก่อนที่จะไปเจาะลึกเรื่องดีไซน์เนี่ย ขอสตาร์ทรถก่อนนะจุดนี้นะคะ เน้งจะกดปุ่มสตาร์ทรถนะคะ แค่เน้งขึ้นมาบนรถเนี่ย จะเห็นเลยว่าหน้าจอ LCD นะคะที่อยู่ทางด้านหน้าของคนขับที่ยาว 12.3 นิ้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นรูปรถแล้วก็กระพริบไฟวับเป็นการแบบสวัสดีจ้ะให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ พอสตาร์ทเรียบร้อยจอติดเห็นจออลังมาก แต่ก่อนที่จะไปถึงจอค่ะ ขอเปิดหลังคาก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาแก้วเต็มบานแบบ panoramic roof ที่มีทั้งบานหน้าแล้วก็บานหลังที่เป็นกระจกทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากนั้นจะเห็นว่า ในส่วนของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาเจาะนะคะในเรื่องของดีไซน์กันก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ มาที่ดีไซน์กันก่อนเลยค่ะ รูปทรงของเบาะของ W213 เนี่ยต้องบอกว่ามันสวยมากจริงๆ เพราะว่ามันมีความแบบโค้งเว้านูนเนียนแบบอารมณ์เหมือนเส้นสายที่ล้ำสมัยไปสู่อนาคตมากๆนะคะ แล้วการใช้ material เนี่ยเขาเลือกแบบพรีเมียมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้หนังพรีเมียม Nappa ของ Mercedes-Benz เนี่ยในการทำเบาะทั้งตัว จะจับไปเนี่ยโอ้โห เป็นหนังเนียนๆนุ่มๆ เป็นหนัง Nappa ที่อันเดียวกับที่เขาใช้ทำพวงมาลัยเลย แต่เอามาทำเบาะทั้งตัวเลย แล้วมีการเย็บด้ายสีขาวทำ pattern ที่แบบล้ำมากๆเอาไว้นะคะ ด้านหน้าโอ้โหไฮโซไม่แพ้กันนะคะ เพราะด้านบนของคอนโซลเนี่ยเป็นการใช้หนัง Artico สีดำค่ะ นี่คือหนังทั้งหมดเลยนะทุกคน แล้วก็มีการเย็บด้ายแบบเนี้ยเอาไว้นะคะ เห็นแล้วแบบ ดูแพง ในส่วนของ trim นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ Open Pore Black Ash Wood เป็นไม้ Ash สีดำนะคะ ที่ใช้การ ขัดหน้าไม้แบบให้เหลือลายไม้เอาไว้ เวลาที่เราจับเส้นไม้ทั้งหมดเนี่ย เรายังได้ความรู้สึกของเส้นลายไม้ทั้งหมดเลย และเขาก็top up นะคะ ด้วยการใช้โครเมียมประดับตามจุดต่างๆ ทั้งตัวกรอบแอร์ ปุ่มกดนะคะทำให้ดูแบบ up อีกเลเวลหนึ่งมากๆ คอนโซลกลางด้านล่างมีการใช้ วัสดุที่เป็นไม้แบบดำเงาแบบ black piano นะคะ ก็จะทำให้ดูแบบไฮโซไปอีกแบบนึง แล้วก็จะมีนาฬิกาอนาล็อกที่มีโลโก้เบนซ์เนี่ยประดับอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห ให้ความรู้สึกสวยงามหรูหราทุกกระเบียดนิ้วจริง ๆ นะคะ คราวนี้ถ้าเรามองที่แผงประตูเนี่ยเราก็จะเห็นออปชันอีก 2 อย่างที่หลักๆเลยก็คือทั้งตัว Memory Package นะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถปรับเบาะไฟฟ้าได้ถึง 12 ทิศทางเลยทีเดียว สิ่งที่มากกว่าเบาะ Memory ทั่วไปก็คือตัวการปรับความยาวของ ตัวพื้นที่นั่งนะคะทำให้ท่านที่ตัวยาวขายาวนะคะ สามารถที่จะนั่งได้สบายมากขึ้น เพราะว่าตัวเบาะนั่งเนี่ยมันยาวออกมาจนถึงตัวหัวเข่าของเราได้นะคะ และอีกอันหนึงก็คือเราจะเห็นตัวลำโพง Burmester ซึ่งแค่ฝาลำโพงก็สวยบาดใจแล้วนึกออกไหมแล้วคุณภาพเสียงที่ใส่มาอย่างเต็มที่เนี่ยก็เรียกว่าอลังมากๆนะคะ Touch up เรื่องของดีไซน์กันในระดับหนึ่งแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาเจาะกันในเรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างค่ะ ซึ่ง W213 เรียกว่าอัดแน่นมากๆ ก็เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในอุตสาหกรรมยานยนต์นะก็เรียกว่าใส่มาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าจอที่กลายเป็นหน้าจอ LCD ทั้งหมดแล้ว 12.3 นิ้ว ทั้งหมด 2 จอนะคะ ทั้งของคนขับเองที่ จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยเขายังคงที่เป็นเข็มมาอยู่ แต่จริงๆ แล้วทั้งหมดคือจอแบบดิจิตอลที่เราสามารถที่จะใช้ Touchpad นะคะ เลือกปรับฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่ตัวหน้าปัดแบบนี้ได้เลย รวมถึงเลือกธีม เลือกคอนเทนต์ของตัว ที่หน้าปัดนะคะที่แสดงออกมาเนี่ยได้อีกด้วยสามารถที่จะเลือกธีมตรงนี้ได้นะคะ และตัวกลางนะคะเราก็ยังสามารถที่จะเลือกโดยใช้ Command Controller นะใครที่จะชินยังชินการหมุนอยู่นะคะ หรือใครที่ชินการ Touch Screen นะคะบน Touchpad ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้อย่างง่ายดายเลย ในตัวจอตัวนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีอัดไว้อยู่มากมายจริงๆ ทั้งตัว Navigation รุ่นใหม่นะคะที่เป็นแบบ 3 มิติมีมุมมองแบบ Satellite View ต่างๆ ที่ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ การเชื่อมต่อมือถือของเรากับตัวรถเนี่ยมันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือสามารถใช้ Apple CarPlay Android Auto เอาแอปที่มีอยู่ในมือถือของเราเนี่ยใส่ขึ้นไปบนจอตัวนี้ได้ หรือต่อให้เราไม่เชื่อมต่อตัวรถกับ มือถือนะคะ ตัวรถเองเนี่ยก็ยังมีเบราว์เซอร์ของตัวเองนะคะ ถ้ารถต่อเน็ตอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวรถเนี่ยเข้า Google เข้าพันทิป คือเรียกว่าเข้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยผ่านตัวเบราว์เซอร์ของตัวรถได้เลยนะคะ สะดวกนะมากๆ สามารถที่จะทำได้แบบ หลายสิ่งหลายอย่างเลยด้วยกัน นะคะ นอกจากนั้นค่ะ จะขอโชว์นะคะตัวนี้ การตั้งค่าตัวรถทำได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกฟังก์ชันการขับขี่นะคะ หรือ Dynamic Select นะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะคะ ซึ่ง ทุกคนที่เป็นแฟนเบนซ์ก็จะพอรู้อยู่แล้วว่าเขาเน้นความประหยัด เน้นความแรง เน้น torque เยอะ เน้นตีนต้น เน้นแซงเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการขับขี่เนี่ยก็จะตอบสนองได้ดีมากๆ แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันได้มากถึง 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งแรงและประหยัดในคันเดียวกัน และในขณะเดียวกันเราก็ยังสามารถที่จะเลือกนะคะ การขับขี่นะคะในแบบ Dynamic Select นะคะ ได้หลายแบบเลยก็คือโหมดสปอร์ต โหมด Comfort ต่างๆ สามารถแยกกันระหว่างตัวเครื่องยนต์กับ Handling พวงมาลัยได้ด้วย นะคะ ก็ เนี่ยใครชอบโหมดไหนนะคะ ก็จัดไปเลย คราวนี้นะคะมาถึงออปชันที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เปิดตัวว้าวมากๆนะตอนที่ W213 เปิดตัวนะคะ ก็คือตัว Parking Pilot นั่นเองนะคะ Parking Pilot ก็คือระบบจอดรถอัจฉริยะที่รถมันทำเองตั้งแต่การหาที่จอดรถ เพียงแค่เรากดปุ่ม Park นะคะ ตบ ไฟเลี้ยวข้างที่เราต้องการจะจอดไว้ รถจะทำงานคำนวณเองว่า ที่จอดนี้พอสำหรับเราหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าที่จอดพอเมื่อไหร่นะคะ มันก็จะส่งสัญญาณให้เรา แล้วก็จะกดปุ่มจอดนะคะ มันก็จะทำการเลี้ยวรถฉึบฉับฉึบฉับนะคะ เข้าซองแบบอัตโนมัติเลย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้อง เหยียบเบรกคันเร่ง ไม่ต้องหมุนพวงมาลัยไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วรถก็จะเข้าจอดในซองได้อย่างแบบตรงมากเวอร์ คือบอกเลยว่ารถเนี่ยจอดเก่งกว่าเน้งแน่นอนนะคะ คือสบายใจได้เลยในส่วนของ Parking Pilot ตัวนี้นะคะ อ่ะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของความสบายต่างๆ ที่ใส่มาให้อย่างเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นม่านหลังนะคะม่านข้างประตูหลัง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปอวดกันตอนที่เรานั่งข้างหลังค่ะ เบาะหลังนะคะ นั่งนุ่มมาก อย่าหาว่าเวอร์นะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นหนังพรีเมียม Nappa นะคะ ถ้าได้นั่งถ้าได้จับนะ จะแบบทำไมมันเนียนอย่างนี้ทำไมมันเนียนกว่าหนังหน้าฉันอีกนะคะ มันแบบนุ่มจริงๆ แล้วก็ legroom headroom สบาย ปิดม่านหน่อยดีกว่า ปิดม่านหลังให้ด้วยค่ะ แค่นี้ก็จะได้ทั้งการปกป้องจากแสงแดด แล้วก็ความเป็นส่วนตัวที่มากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ ที่วางแขนนะคะ คอนโซลกลางด้านหลัง ต่างๆนะคะ พร้อม นี่ใส่แก้วน้ำได้ชิลๆค่ะทุกคน และก็ที่สำคัญ วันนี้ของเยอะจังเลยนะคะ สามารถที่จะพับเบาะ ฟึบนะคะ แบบนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้คือเมื่อกี้เราปิดไปแล้วรอบนึงเนาะ มันก็เลยไม่ออก แต่ว่าเดี๋ยวใส่ insert ไว้ให้นะคะ เปิดพับเบาะ ใส่ของนะคะ สะดวกสบายมากๆในทุกๆไลฟ์สไตล์เลยทีเดียวค่ะ รถคันนี้นะคะวิ่งมาเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะ กับการบำรุงรักษาดีๆ ตลอดทางเรียกว่าเอาไปใช้ได้ยาวๆเลย ราคาก็พิเศษมากๆ เพียงแค่ 2,290,000 บาทเท่านั้นค่ะ เน้งฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้ตรงนี้เลยนะคะ ที่ 245641 หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall และแน่นอนรุ่นนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ แล้วก็จะมี waiting list อยู่ในนั้นเยอะมากเลย ท่านใดที่อยากได้สามารถที่จะเข้ากลุ่ม Line Open Chat นะคะ แล้วแอบดูสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดได้เลยค่ะ วันนี้เน้งกับ e220d AMG ตัวท็อปสุดคันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ